น้องต้นที่ดินมั่นคงพาชมที่ดินแปลงใหม่ มีตั้งแต่ 200 ตารางวา จนถึง 1 ไร่ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,900 บาท วันนี้เราอยู่กันที่โครงการมัจฉาชมจันทร์ ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี มีทั้งหมด 9 ล็อก และแกจะไปไหนแล้ววันนี้ ล็อกที่ 1 ล็อก A เนื้อที่ 200 ตารางวา ผ่อน 5,900 ถมแล้ว อยู่หน้าโครงการ ติดถนน 2 ด้าน เข้าออกสะดวก ล็อกที่ 2 ล็อก B เนื้อที่ 200 ตารางวา ผ่อน 4,900 ล็อกนี้ผ่อนถูกที่สุดในโครงการ ล็อกที่ 3 ล็อก C เนื้อที่ 1 ไร่ ผ่อน 7,500 ใครชอบหน้ากว้างๆเอาล็อกนี้ พอหน้ากว้างถึง 49 เมตร ล็อกที่ 4 ล็อก D เนื้อที่ 1 ไร่ ผ่อน 7,500 ล็อกที่ 5 ล็อก E เนื้อที่ 368 ตารางวา ผ่อน 7,500 เอ้า ได้เนื้อที่ไม่เต็ม 1 ไร่ทำไมผ่อน 7,500 เหมือนเพื่อนล่ะครับที่รัก
เดี๋ยวจะโดน ก็บอกให้ซ้อมบทเยอะๆไง ก็ล็อกเนี่ยเขาขุดสระแล้วก็เอาดินในสระเนี่ยมาถมให้เนี่ย ใครจะปลูกบ้านใครจะเลี้ยงปลาก็เลือกล็อกนี้ได้เลยค่ะ
จ้า จ้า ล็อกที่ 6 ล็อก F เนื้อที่ 1 ไร่ ผ่อน 8,000 ล็อกนี้อยู่หน้าโครงการจัดที่รัก ติดถนน 2 ด้าน ใกล้คูน้ำหน้าโครงการ ที่รักจะปลูกต้นไม้ เอาน้ำในคูมาใช้ได้เลยนะจ๊ะ เราไม่ว่าหรอกจ้ะ เราขุดดินถมสระ เอ้ย ขุดสระถมดินไปให้บ้างแล้ว ใช้ได้ตามสบายเลยนะจ๊ะ หลอนหูไปหมดแล้ว ส่วน 2 ล็อกถัดไป G กับ H ก็ล็อกละ 1 ไร่ ผ่อน 7,500 เหมือนกันจ้า ล็อกสุดท้าย ล็อก I เนื้อที่ 1 ไร่ ผ่อน 7,800 ขุดสระถมดินให้เหมือนเดิม เฮ้ย จบสักที
ยังลืมสโลแกนได้ยังไงผ่อนกี่งวด
99 งวด
ดาวไหม
ไม่ต้องดาว
ผ่อนกับใคร
ผ่อนตรงกับบริษัท
คนค้ำละมีไหม
ไม่ต้องมีจ้ะ
เครดิตบูโรละเช็คไหม
ไม่เช็คจ้ะ
ผ่อนได้ทุกอาชีพเปล่า
ทุกอาชีพไปเลย
ทำสัญญายังไงล่ะ
จ่ายงวดแรกเสร็จเข้าใช้พื้นที่ได้เลย จะปลูกบ้านปลูกต้นไม้ล้อมรั้วได้หมดเลย
ไฟฟ้าประปาละมีให้ไหม
ขยายเขตให้ถึงหน้าแปลง
ซื้อสดได้เปล่า
ได้จ้ะเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วย ที่ดินอยู่ใกล้ถนนลาดยางแค่ 300 เมตร ทางเข้าออกเป็นถนนสาธารณะโรยหินคลุกไว้ให้แน่นๆเลยจ้ะ ที่ดินอยู่ใกล้อำเภอหนองหญ้าไซ ที่สุดแสนจะเจริญแค่ 6 กิโลเมตรนะจ๊ะ มีหมดทุกอย่างจ้ะ ไปเลือกเอาจะเอาอะไร ใครมองหาที่ดินสวย ขนาดพอเหมาะ จะซื้อสดหรือซื้อผ่อน โทรหาเมียได้เลยนะจ๊ะ 094-466-1464 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะจ๊ะ หรือจะทักมาที่เพจ Facebook ที่ดินมั่นคงก็ได้จ้ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่ดินสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ หากคุณผู้ชมมีที่ดินสวยๆ สนใจให้ผมไปรีวิว ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ไกลๆไปหมดจ้ะ